สวัสดีค่ะ สำลีนะคะ จากช่อง Espresso is Love ค่ะ วันนี้นะคะ สำลีจะพาเพื่อนๆมาทำกาแฟที่ใส่น้ำตาลลงไปในตอนสกัดด้วยค่ะ เอ๊ะ กาแฟอะไรเนี่ย งงไปหมด กาแฟนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Cubano นั่นเองค่ะ ซึ่ง Cubano นะคะ ก็ประกอบไปด้วย เอสเปรสโซ่ช็อตแล้วก็ brown sugar ค่ะ กาแฟชนิดนี้นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศคิวบาค่ะ ซึ่งประเทศคิวบาเนี่ยนะคะ เขามีวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่ใส่น้ำตาลผสมลงไปในกาแฟด้วยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยนะคะ มีชื่อเรียกหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็น Cuban coffee cafecito Cuban pull Cuban shot หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็น Cuban espresso Café Cubano กาแฟชนิดนี้นะคะ เขาจะนิยมใช้หม้อต้ม moka pot ในการทำค่ะ แต่วันนี้นะคะสำลีจะใช้เครื่อง espresso machine ในการสกัดแล้วก็ทำเมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูนี้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ เราก็จะชั่งตัว portafilter ของเรานะคะ แล้วก็เราจะใช้น้ำตาลในเมนูนี้นะคะ หก กรัมค่ะ ลีจะใช้แค่ หก กรัม หรือว่าถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากก็เพิ่มเป็น สิบ กรัมก็ได้ แต่คือไม่แนะนำให้กินหวานมากๆนะคะ ไม่ ไม่แนะนำนะคะ ให้ดื่มเป็นแบบหวานพอดีดีกว่าเนาะ น้ำตาลที่เลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาล brown sugar เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ ถ้าใช้หม้อต้ม moka pot ในการทำเมนูนี้นะคะ ก็สำลีจะทำการบดกาแฟนะคะ โดยกาแฟที่เราจะใช้ก็คือประมาณ สิบเก้าจุดห้า กรัมนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำตาลไป หก กรัมด้วยไง ก็เลยต้องลดโดสมาเป็น สิบเก้าจุดห้า ที่ปกติถ้าเมนูกาแฟอื่นๆที่ลีทำลีก็จะใช้เป็น ยี่สิบ กรัม จากนั้นนะคะลีก็จะปัดหน้ากาแฟให้เรียบเสมอกัน จากนั้นนะคะเราก็จะแทมกาแฟเพื่อลดช่องว่างระหว่างอากาศค่ะ นี่นะคะเราก็จะแทมกาแฟแล้วก็ปัดเศษกาแฟที่อาจจะติดอยู่บนบาสเกตออกไปนะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ พร้อมชงแล้วค่ะ เราจะไปชงกันเลยนะคะ ก็เอียง สี่สิบห้า องศา แล้วก็ กดหัวกรุ๊ปให้ชงกาแฟเลย เพื่อลดการไหม้ของกาแฟนะคะ นี่กาแฟของเราออกมาแล้ว ที่บอกว่าลดการไหม้อะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปแช่นานแล้วไม่กดสักทีอะมันจะโดนความร้อนตรงหัวกรุ๊ปใช่ไหมคะ มันจะทำให้กาแฟอะ มีกลิ่นสโมกกลิ่นไหม้ได้ นั่นแหละค่ะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็สกัดกาแฟ Cubano ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเทใส่แก้ว มันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเสิร์ฟในแก้วเล็กๆแบบนี้นะคะ แก้วแปดออน อืม ครีม่ามันก็จะมีความแบบว่าเป็นน้ำตาลปนๆอยู่ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นน้ำตาลปนๆ กลิ่นมันก็จะแบบว่าน้ำตาลชัดมาก อันเนี้ยกาแฟที่เราใช้นะคะจะเป็น taste dark chocolate แล้วมันก็เข้ากับกลิ่น brown sugar มากๆเลย ก็ถือว่าอร่อยมากเลยนะคะ เวลาเอาไปให้เพื่อนชิมเพื่อนบอกว่ามันเหมือนโอเลี้ยง <laughs> โอเลี้ยงได้ยังไง นี่มัน Cubano นะจ๊ะคุณเพื่อน แล้วก็ถึงคราวสำลีชิมนะคะ สำลีก็ชิม Cubano อืม อืมก็แซ่บดีเด้อล่ะ ก็บ่ได้เป็นโอเลี้ยงดอก มุเจ้าก็ว่าไป นี่นะคะ Cubano ก็อร่อยนะ สำหรับคนที่กินหวานได้เนาะ แต่สำหรับสำลี สำลีไม่ชอบหวานก็ครั้งต่อไปก็อาจจะลดน้ำตาลนะคะ มาเหลือสักสามกรัมก็ได้ อืม น่าจะเข้ากันดี ชอบมากเลยอะ สีมันแบบว่าสวยมากเลยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ แล้วก็ YouTube ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ enjoy your coffee ค่ะ Have a nice day นะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ